วัย 30 ควรระวังโรคอะไรบ้าง ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอกที่เปลี่ยนแปลง แต่ความเปลี่ยนแปลงภายในร่างกายนี่แหละค่ะ ตัวต้นเรื่องเลย เมื่อเข้าสู่วัย 30 แล้ว ฮอร์โมนจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ที่ชัดเจนเลยคือฮอร์โมนทางเพศจะลดลง ทั้งหญิงและชาย ทำให้การตั้งครรภ์เริ่มเป็นไปได้ยากขึ้นค่ะ ประจำเดือนมาผิดปกติ สาวๆบางคนอาจมีภาวะเข้าสู่วัยทองก่อนวัยอันควรทำให้ประจำเดือนมาไม่ปกติ มาเดือนเว้นเดือน หรือเว้นหลายเดือนบ้าง เป็นผลจากความเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนที่มากหรือน้อยเกินไปค่ะ การเผาผลาญลดลง ประสิทธิภาพการเผาผลาญในร่างกายลดลงอย่างเห็นได้ชัด กินเท่าเดิม เพิ่มเติมคืออ้วนง่ายขึ้น ความเสี่ยงโรคภัยที่ไม่คิดว่าจะเป็น หลายโรคอันไม่พึงประสงค์จะมาเสี่ยงเอาช่วงนี้ล่ะค่ะ เช่น โรคไมเกรน โรคทางเดินปัสสาวะอักเสบ โรคกรดไหลย้อน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน โรคเกี่ยวกับมดลูก มะเร็งปากมดลูก มะเร็งรังไข่ เนื้องอกในมดลูก โรคมะเร็งเต้านม ปัญหาผมบางจะเห็นได้ชัดเจนในผู้ชาย ส่วนผู้หญิงจะผมร่วงง่าย และเริ่มผมบางบางจุดแบบสังเกตได้ มวลกระดูกที่บาง เป็นไปตามธรรมชาติค่ะ คนเราเมื่ออายุเข้าเลข 3 ประสิทธิภาพการสะสมแคลเซียมในกระดูกจะลดน้อยลง และอาจจะเสี่ยงกระดูกพรุนเมื่อถึงวัย 40 ขึ้นไป ปัญหาช่องปาก เมื่อเราอายุเพิ่มขึ้น ร่างกายจะยิ่งผลิตน้ำน้อยลง ทำให้สารเคลือบฟันบางลง ฟันก็จะยิ่งผุง่ายขึ้นค่ะ แม้เราไม่สามารถจะหนีความร่วงโรยไปได้ แต่เราสามารถที่จะเตรียมร่างกายให้พร้อมรับมือได้ค่ะ และอย่าลืมหาตัวช่วยเพื่อส่งเสริมให้พื้นฐานร่างกายสมดุลแข็งแรง เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรงอยู่เสมอ เอินเวย์ได้คัดเลือกสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งเน้นการเร่งซ่อมแซมฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกัน เสริมสร้างม้ามให้แข็งแรง ซึ่งม้ามมีหน้าที่สร้างเลือดและพลังชีเพื่อให้อวัยวะทุกส่วนทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปรับความสมดุลของร่างกาย เร่งสร้างภูมิคุ้มกันแบบบูรณาการ เพื่อเป็นเกราะป้องกันของร่างกาย จะเลข 3 เลข 4 เลข 5 ก็ยังแจ๋วได้ค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399